กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศก็สบายดีเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวพิณอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวพิณก็ได้เดินทางมาบ้านน้องมะนาวว่าซั่นเนาะ แต่ว่าน้องมะนาวเพิ่นก็ว่าได้ยินข่าวว่าสิไปไทยไปรักษาโตวอีกเนาะ แต่ว่าทางเฮาก็มาลุ้นกันเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าน้องเพิ่นสิไปไทยรอบนี้กลับมาดีขึ้นหรือว่าจั่งใดเนาะ โอเค ได้ยินข่าวว่าน้องเพิ่นสิไปไทยทางเฮาก็ไปสอบถามน้องเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิไปมื้อใดกันแน่ ก่อนสิเข้าไปหาน้องเพิ่นแม่น้องปามี่ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องปามี่หรือว่าสาวพิณแหน่เด้อเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวพิณก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาน้องพร้อมๆกันเลยเนาะ ไปกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
โดยเนาะสำบายดีเด้อแม่น้องเต้าเนาะ
มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โดยสบายด
โดยี แม่น้องเต้าได้มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
นะ
นั่งดินอยู่นะติ
นั่งดินอยู่
เออ <laughs> เฮ็ดหยังสิกินมื้อนี้น่ะแม่
จักจีนางเข้มเหรอ
ขึ้นมาคือกินกระดูกกลัวๆเนาะ
อืม
เนาะคืนมารถ
<laughs> คนกุ้มๆ
เข้ม
<laughs> เพิ่นจูดหนังเข้มว่าซั่น
<laughs> เออ
เข้มกับต้มมันก้อนเดือดกันระวางมาให้
โอ้ก้อนเลือด
เลย
เดือดมันชื่อว่าแต่ชื่อนะ
อื
เออแม่นแล้วเห็นเราไปตลาดกับแม่เราเช้านี่
มอืมๆ โดยเนาะมื้อนี้ก็สิได้หนังเค็มกับก้อนเลือดนะกินข้าวตอนแลงนี่เนาะ
อืม ตำแจ่วเนาะ
นางเข้ม
แม่นก็แซ่บอยู่อาหารบ้านนอกเราก็สิประมาณนี้แหละ
<laughs> เออ แม่นๆหนังเค็มนี่ของมักน้องมะนาวเพิ่นเด้เนาะ
แม่น คันเว้าก็เปลี่ยนแกงหน่อไม้
อืม
<laughs> เปลี่ยนด้วยแล้วเพิ่น
แม่น
บ่โอ
อยากถึงอย่างนี้เลย
้ บ่ได้ไปหาเขียดอีกบ่มื้อนี้
ไปน้องมันไปเช้านี่แบบเอาเมื่อพุ่นเลยไปวังคนอยู่
ได้หลายแต่บ่
แล้วก็เล่นสวยลงกัน
โอ้ไปใช้ไปแล้วบ่น้องเพิ่นน่ะ
โอ้เครียดซะบ่
แล้วก็ไปนอนอยู่ว่านอยู่สวรรค์ในวังคนนอนแต่เก่า
โอ
นี่ก็จะไป
น้อง้ไผเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวน้องของน้องมะนาวเพิ่นเด้น้องหยังน้องแอมน่ะเนาะ
อ้าวเพิ่นมาแต่ไทยเด้อบ่
มานอนนำแม่2-3 คืนแหละ 3-4 คืนแหละ
อา
โอ้แต่ก่อนเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์เนาะเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์เนาะ
บัดนี้เพิ่นกลับไปนอนอยู่ห้องพักเพิ่นอยู่สวรรค์พุ่นบัดนี้โอ้
อื่นสิไป
โดย
อือๆมื้ออื่นนั่นเดินทางไปฝั่งไทยบ่
เดินทางไปไทย
โอ
แม่ถามว่ามีหรือว่างานอะไร
้ อือๆๆๆ
มีแต่เป็นงานยังงานขายกระปุกกระปิ้ง
เออ <chuckles>
เอ้างานเก่าเลาเลยซะ
งานเก่าก็มาแหละ
มาแล้วเพิ่นก็เอาคนใหม่จั่งซี้บ่
รอคนใหม่จักเอาไปได้ผมรู้เนาะ แล้วเพิ่นให้มา
อืม เพิ่นให้มา
เงิน
อ๋อ
ก่อนเราก็มาเนาะ
เดือนก็บ่ได้เงินเดือนบ่ได้เงินเดือน14,000เพิ่นบ่ได้ให้
เออปะเลยบ่เงินเดือนนั่นน่ะ
ปะเลย
อ้าวเป็นแนวใดเพิ่นจั่งบ่ให้อะ
เพิ่นหาเรื่องจะว่าเอาหั้นเอานี่เพิ่นยังบ่จัก
อ๋อ
อ๋อเพิ่นว่าเราลักของเพิ่นจั่งซั้นซี้เนาะ
ว่า
ออก
อืม
อ๋อ
งานเลยเงินเดือน14,000ก็บ่ได้
อืมๆก็ถือว่าปะเลยน่ะเนาะ
อื ม
โอ้สิหลายพ่อพี่น้องเอ้ย
มันจะมาบ้านก็เจอคือพอฮอดบ้าน <laughs> เงิน
<laughs>
บ่
2,000มาเนาะ
โดย
มันก็ไกลเติบเนาะ
อ๋อน้องเพิ่น
ไปถึง
เพื่อ
มาติ
ลาดพร้าว
มาได้จักมื้ออะนะ
ยกมาอยู่สวรรค์ก็ชง5 6 7มื้อกลัวไปจักแหล้วมาแต่เหิงเติบได้อยู่สวรรค์นี่
อ๋อ สาวพิณเด้อบ่ได้รู้เลยว่าน้องเพิ่นมาบ่ได้มาแต่โดนเลย
แบบเพิ่นก็เพื่อสิหาเงินได้ส่ำนั้นเนาะ จนเบิดเดือนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้เงินหมื่นปลายบัดถูกเพิ่นบ่เอาให้ก็อยู่
เพิ่นบ่ให้
ถูกเพิ่นบ่จ่ายให้ซ้ำเนาะ
แม่นคนที่เฮ็ดงานก็อ่อนปานพักหนึ่งเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จ่าย ที่ว่าชอง ที่ว่าชองเดือนจะมาวัดเดียวหั่นน่ะ
โอ
มาได้บัดสิ้นเดือนมาบัดบ่มีเงินจ่ายบัดนี้
้
เว้าแล้วก็เพิ่นเว้าอยากคือบ่ายเบี่ยงบ่อยากจ่ายเงินให้เราซ้ำเนาะ
อืม
จ่าย
เว้าบ่ายเบี่ยงได้แบบนี้
อืมโดยๆอันนี้มันก็แต่ละคนอาจจะคิดบ่คือกันเนาะแม่เนาะ อืมบัดนี้ก็สิไปเฮ็ดงานอีกน้องแอมเนาะ โดยเป็นจั่งใดซะทาง
ไปแล้วบัด
น้องมะนาวเป็นจั่งใดแม่ซุมื้อนี้เพิ่นนอนเลิกบ่
หมดแล้ว
จักโมงเพิ่นนอนแต่ละมื้อ
8 โมงเดี๋ยวก็6 7 โมงเดี๋ยวก็นั่งจนเลิกเข้า8 โมงก็หลับอยากหลับแล้ว
ยังขึ้นมา
ง่วงนอน
เออ
ก็นี่เพิ่นว่าสิไปไทยอีกมื้ออื่นบ่มื้ออื่นบ่
ไปไทยบ่นี่เป็นมื้อว่าเช้านี้ว่าไปไทยนั่นนะ แม่
อืม
เสากึมบ่พาไปอีกนะ
ยังบ่จัก
อ๋อไปหม้องเก่าหั้นบ่
เก่า
โดย
มื้อนี้ก็มื้อนี้อยู่ก่อนมื้ออื่นได้ไป
แม่นได้ยินน้องเพิ่นว่าสิมื้ออื่นสิไปไทยว่าซั้นขึ้น
อืม
แม่
อ๋
มาอีก
ยังบ่จักของแนวไปเฮือนลุงเช้าไปเฮือนลุงค่ำมาโลด
อ อาๆๆ
ถามแอมว่าเพิ่นสิไปมื้ออื่นบ่นางว่าเอ้าเพิ่นว่าสิไปมื้ออื่นเพิ่นว่า
โอ
โด้ย
ว่าสิไปมื้ออื่นหากสิว่าไปเอายาต่อยาอีกหั้นแหละเนาะหรือว่าไปเบิ่งอาการอีกหั้นแหละ
ยาซักยาอีกนะ ปวดคืนนี่ซักยาอีกนะ
อา อืมๆๆแม่ก็ไปนำบ่บัดนี้
จักแท้ยังบ่ฮู้
ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ไปหรือบ่ติ
เออทำแล้วบัตรก็บ่มีเนาะบัตรตาย
อ
โดย
แต่หึงเนาะ
า
อ้าวตอนนั้นแม่ไปน่ะก็บ่ได้มีบัตรบ่
บ่บัตรเก่าเฮ็ดบัตรขาวไป
เฮ็ดบัตรขาว อื
โดย
ม
อ้าวแล้วน้องเพิ่นเดะซะ
บัตรขาวได้สิไปก็ไป
น้องเพิ่นนี่บัตรขาวก็แม่นหากแต่ว่าเป็นคนแบบว่า
ว่า คนป่วยคนหยังนะ
คนป่วยแล้วเขาอนุญาตเดะ
อย่างเนี้ย
โดย
แม่น
คือเราสิไปหึงบัดบ่ได้เนาะ
อ๋อ
แม่นๆ
อ๋อแบบเป็นคนป่วยเพิ่นอนุญาตให้เวลาเพิ่มอีก
เพราะว่า เป็นหมอเพิ่นรับรองเดะเนาะหมอเพิ่นรับผิดชอบเบิดเดะ
โดย โดยโดย
คนนี้เป็นคนอยู่ในโรงบาลผู้ที่เพิ่นดูแลปกปักรักษาว่าปัวพยาธิเพิ่นหั้นน่ะ
โดยโดยโดยโอเค
อา
เพิ่นก็เลยแบบว่าให้เวลาน้องเพิ่น
แม่น้องเพิ่นก็เลยอยู่เฮิงกว่าแม่ได้
โดนได้ อ๋อโดยโดยโดย
หากแต่ไปรุ่นนี้บ่ฮู้ว่าจักมื้อเนาะแม่เนาะ
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้บ่
มันเทื่อก็เป็นเดือนเป็นสองพุ่นบ่จัก
เอ้าคือเหิงซะเฮ้ยนะ <laughs> บัดนี้นะแม่บัดแม่สิให้คิดฮอดลูกอีกบัดนี้
<laughs> จังว่าน่ะ
โดย
เพิ่นบ่ให้เป็นห่วงเพิ่นน่ะเพิ่นมาพี่ก็ได้ใช้โซ่ใช้หยังก็ว่า
เออ อืมๆ อื
เป็นห่วงก็เป็นอยู่เนาะ
ม บ่เป็นห่วงก็เป็นอยู่ได้เพราะว่าไปบ้านเพิ่นเมืองท่านเนาะ
เนาะ เพิ่นคนไปเวียนดิน
อาจสิบ่คือบ้านเฮา
แม่น
เที่ยวเพิ่นไปเพิ่นไปมีเวียกหลายทางเนาะ
อ่า
เทื่อไปเทื่อไปอยู่บ้านที่หน้าเทื่อไปอยู่โรงหมอจักสิไปอยู่ไว้
เพราะว่าเพิ่นอาจสิบ่มีเวลาหรือว่าดูแลเฮาเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็มีเวียกของเพิ่นหั้นนะเฮาก็
โดย
เวียกเพิ่นก็หลาย
อยู่นำเพิ่นซี้นะเนาะ อืมอืมๆๆๆก็คือซุมื้อนี้น้องเพิ่นก็บ่ได้ค่อยนอนเลิกเนาะถือว่านอนปกติ
พอนอนเด้อ
อ๋อกินหืดกินยาแบบ นั่นอยู่บ่ตรงเวลาอยู่บ่แม่
กิน
อ๋อไผเป็นคนเอายาให้เพิ่นกิน
เออ แม่น่ะให้กิน
แม่บ่โอ้
เพิ่นกินยานี่มื้อหนึ่งจักเวลาจักเทื่อหั้นนะ
โอ้ๆๆ
สองเทื่อตอนเช้ากับตอนแลง
สองเทื่อ
เอ
ตอนเช้ากับตอนแลงเนาะ
ตอนข้าวหาให้กิน
อเออๆโดยโดย
ตอนเช้าเฮาบ่ได้กินยาตอนนอนหลับตอนแลงให้กิน
<chuckles> อื
ของแนวว่าเฮากินหลายก็มันมีแต่นอนตลอดเลยเนาะ
ม เพราะว่ายานอนหลับนี่ให้กินตอนแลงเพราะว่าเราสิได้พักผ่อนเด้เนาะ ทำกินกลางเว้นน่ะฮ้อยมีแต่นอนกับนอนก็
ลุกมากินแต่ยาก็ย้านมานอนต่อย้านว่าเมื่อย
เออนอนหลายก็บ่ดีเนาะ
นอนหลายกันเนาะ
ตอนแลง
มันแบบว่าสิให้น้องเขาเป็นเปี้ยเป็นรอยบ่จักสาวพินว่าเดะเพราะว่านอนอย่างเดียวว่าซั่น
อืม อืม
<laughs> สมมุติว่านะเนาะ
แต่บางอยู่หมู่กันแม่โทรไป
เออ
โทรตอนเช้าเนาะพุ่นน่ะ7-8 โมงโทรไปมีแต่นอนตุ้มผ้ากระจอกกระจายว่ะ
อืม
มีแต่นอนในนี่ว่า
คือกับน้องสาเนาะเพิ่นบ่ได้ไปทางใดจนเพิ่นไปบ่ได้หั้นนะ
อืม แบบเส้นเอ็นมันเป็นเปี้ยเป็นรอยเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ่ได้ลุกไปทางใดสิ
อืม
อยู่แต่หม้องเก่าอาจจะ
อือๆๆ
แม่ว่าไปกวดนั่นน่ะคือว่า
เส้นเอ็นจังแล้วบัดนี้น่ะ
เอามาไว้เหรอเนาะอยู่เพิ่นบ่ให้อยู่ว่ะ
โอ้ มามื้อเดียวไปมื้อเดียวมามื้อเดียวเนาะ
ไปมื้อเดียวเนาะ
โอ้ อือๆก็คือว่าแหละอันนี้ก็มันก็ไปตามงบเนาะงบเรามีส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้หั้นนะแม่
ต่างกันอยู่ว่า ลูกบ่คือกันเนาะว่ะ
ถ้างบเรามีหลายก็อาจจะสามารถนอนได้นะ
บ่อัน นี้อัน FC เพิ่นช่วยบ่น้องมะนาวไปนี่น้องเต้าไปนี่
มาสิไปอีกมื้ออื่นอีกว่า
แม่น
FC อันพวกอันผู้ใหม่อีกก็ช่วยไปอยู่
โดย
โอ้บ่แล้วก็ผู้ใหม่แบบช่วยเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ถือว่า
เพราะว่า
ถือว่าเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นก็อีตนเนาะ
หลายคู่หลายคนก็อยากเห็นน้องมะนาวเพิ่นดีเพิ่นเซาเด้เนาะแม่เนาะ
โดย
เพิ่นก็รู้ตัวสงสารเราอยู่
แม่น
มาบ้านพี่ก็ มันบ่แม่นหยังหรอกก็แม่สิผูกโซ่ไว้นี่ก็แบบว่าน้องเพิ่นไปแบบไปเรื่อยๆเนาะ
เลย
เออก็เลยว่า
ขึ้นนำมาแล้วก็ไปอีกนำมาแล้วก็ไปอีกแม่จักตรงนั้นเทื่อไปกลางค่ำกลางคืนนี่เด้เนาะ
อ่า แม่กับน้องก็ เมื่อยคือว่าแหละเนาะเมื่อยนำอันนี้ก็
แม่น
ไปแต่บ้านเฮาบ้านน้อยกลับมาไคแน่ว่ะนี่เทื่อไปเลยรถรางคนเทื่อบ้านอื่นไกลแท้เด้เนาะ
เข้าใจเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้อะ จักสิกลับหรือบ่กลับเราก็บ่รู้เนาะ
แม่น
โอ้โห
อืมอือๆๆ
เรามีแต่อยากไปหน้า
โดยโดยเนาะอาจจะมีแต่โอ้ลมกับแม่เพิ่นส่ำนี้ก็ถือว่ารู้แล้วเนาะว่าน้องเพิ่นสิไปหาหมอมื้ออื่นเนาะหากแต่บ่รู้ว่าสิไปจักมื้อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ถือว่าข้าวข่าวไว้บ่คือกลิ่นหอมตรวจอยู่นี่ <laughs> เออเออๆเนาะให้แม่เพิ่นเชื่อข่าวก่อนซะเนาะเฮาก็สิได้
ข้างแม่ข้างของ
โดย
เข้าไปหาน้องมะนาวเด้อแม่เด้อ เนาะสบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยสบายด
โดยี มาใหม่ค่ะเฮาเข้าไปหาน้องเพิ่นก่อน
เฮาก็สิย่างเข้าไปหาน้องเต้าเนาะน้องเต้าก็อยู่ข้างในพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องไปเข้าไปกันเลย
ไป เข้าไปหาน้องมะนาวก่อนบ่ฮู้ว่าจักเพิ่นเฮ็ดหยัง
เพิ่นเฮ็ดหยังเด้อยู่ข้างในพู้นเนาะ เห็นว่าได้โทรทัศน์ใหม่ก็คือสิเบิ่งโทรทัศน์หั้นแหละเบิ่งนี่
นั่งเบิ่งอยู่นี่สบายดีน้องล่ะโอ้ยผู้เจ้าผู้งามแท้นี่ใส่เสื้อแขนยาวนี่งามแท้นี่
สีมืดๆแหน่เด้อเนาะ
โดย
คุยเรื่องนะ
เบิ่งน้ำเลือก อันนี้ไม่
เพิ่นก็นั่ง
ไป
สิไปแล้วไปใช่เฮ้ยนะ
เตื้อมอยู่ว่าซั่น
ไทย
ไปไทยอ๋อซื้อก็ซื้อเลยเฮ้ยว่า
สบายดีน้อง
หำใหญ่เนาะ
สบายดี
อ่า
โดยโดย
พี่ดอกเพื่อนนะลูกเฮานะบืนเด้อ
โดยโดยโดยเดี๋ยวเอื้อยดกให้
ลูกเตรียมแม่นเพื่อนเฮาดัดเราเฮาสิจอดเด้อ
โดย โดยเจ้าเอาเด้อมื้ออื่น
ว่าโตมาโตสิแวะเอาบ่
ว่าแต่ไทยแหว่เด้อ
เอ
โดย
อไปกับไผ
ให้เป็นดอกก่อน
อันโตสิไปกับไผมื้ออื่นน่ะ
ดอกขาวมันไม่ไหนได้ดอกขาวมันเป็นดอกนะ
โดยโดยโอ้มันยังบ่ทันมีดอกห่าวหามันหากำลังเกิดขึ้น
เออๆ
ยังบ่ทันได้ดอกห่าว
อืม
ก็ได้ที่เบียดดอกเพื่อนหน่อย
โอ้ได้ได้ได้โอเค
เอาได้ไหม
เออๆๆว่าโตมาโตก็แวะเอาเนาะ
แม่น
เบียดให้เราเห็นใหญ่เราเจหัวได้
โดย
เออโตก็จักเพื่อนลาวบ่เฮ้ยน่ะ
เอาไปหน้าบ่มีเดี๋ยวเห็นเด็กงามใช่
เจ้าเจ้าไปหยังเกาะ
ไปหน้าบ่มี
นาบ่มี
เออเจ้าไปนาบ่มีเจ้าเห็นดอกลาวเฮืองอยู่เฮือนสะพินบ่
แม่น
มื้อนี้ไผแต่งหน้าให้มื้อนี้นะ
เออ
แต่งเอง
โอ้ยงามเนาะ
เจ้าก็แต่งหน้าเป็นเนาะ
งามปะด้อยอยู่นี่
งาม บ่น้องก็เพิ่นผู้งามอยู่แล้วเพิ่นมาแต่งหน้าแฮ่งงาม
อ๋อ
ได้จะสร้อยอีกมื้อนี้นะ
ช่วยเยี่ยมมาให้
ไผเอามาให้นะ
เยี่ยมไปไทยมื้อนี้แล้ว
โอ้สาวแอมน้องสาวเนาะเอาให้
น้องสาวเพิ่น
อ๋อ
น้องสาวไล่เท่าที่ซอยบ่มาผาง
บ่ได้หยังเงินก็บ่ได้ตกงาน
บ่ได้หยังได้แต่ <laughs> ไล่แต่ที่ซอยก็ดีใจแล้วเนาะนางเนาะเออ
<laughs>
โตได้ค่ะโตสิไปกับไผไทยมื้ออื่นน่ะ
ไปกับเจ๊กึม
กับเจ๊กึมคือเก่าบ่อ๋อไปจักมื้อบัดนี้กะว่าจักมื้อบัดนี้
ถ้าบอกมันให้อยู่เดือนหนึงอีกเดือนหนึงพุ่นแหละ
อยู่เดือนหนึงคือเก่า
แม่น
อ๋อโตไปฮอดเดือนหนึงโตสิบ่คิดฮอดบ้านบ่เห็น
คิดฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่ติ
อดเอา ห้องน้ำแล้วก่อนสิมา
ห้องน้ำแดดสิมา
แม่น
มายังว่ามีห้องน้ำใช้แล้วเนาะ
แม่น
คันมีห้องน้ำบัดนี้สิบ่แล่นไปบ่บัดนี้อยู่เรือนได้เนาะอยู่เด้อบ่ไปเด้อ บ่แล่นไปคือเก่าเด้อคันได้ห้องน้ำ
อยู่ อยู่ได้เนาะเฮ้ยเนาะได้ห้องน้ำแล้วเนาะเฮ้ย
ไปก็ไปแต่บ้านพี่
เฮา
บ่ไปแล้วเว้าไป
โตสิไปยังวันพีนไผสิ
ไปหาพ่อ
เออมีพ่ออยู่พุ่น
แม่น
ไปก็บอกเพิ่นจับดีเด้อเฮ้ยว่า เออ
ไปก็ให้แม่พาไปได้อเนาะ
อืม
ไป
เจ้างามคือกันถ้าจะลงกินนี่นะ
พุ่นบ่
เขาคิดว่าบัวชื่อบัวว่าน้ำมันเขาลายดีอยู่นะ
อืม
เจ้าหลงข้อยบ่
แม่น
เจ้าก็จะหลง
หัว
เว้าผัดหัวน้องเต้าเอ้ยเจ้าสร้างมาหลงข้อยแท้เนาะสาวไลสาวไลนี่บ่ได้หลงบ่
ลาหัวงามนะเฮ้ย
ไปชื่อมาบอก
เออบ่ได้ซื้อแล้วเนาะ
มีเงินไปค่ะ
เจ้าอยากได้ยังมีอยู่
ได้พ่อไปชื่อกินมื้ออื่นชื่อน้ำที่ได้อีกแล้ว
โอ้เออไล่อยู่สำนั้นน่ะ
เออ
เงิน
เองให้
ได้อยู่
ก็ให้เยี่ยม
ได้อยู่
พอได้ซื้อกินเบิ่ง
บ่ดำ
ฮะ
เงินก็ให้เยี่ยมบ่ดำ
ให้แอมเบิดเลย
บ่ด
บัดโตสิไปแล้วบ่มีเงินบัดนี้
ำมีเงิน
เนาะ
อ้าว เบิ่งกะเลิศเองก็มีแต่ 10,000 เด้อเฮ้ย
พอได้ซื้อน้ำปั่นนี่แล้วอ่ะ
เองมีแต่10,000เด้อเฮ้ยเต็งน่ะ
คือกันนั่นแหละอ่ะ10,000พอได้ซื้อน้ำปั่นกินเด้อ
โดย
ขอบใจเพิ่นในก็ลงละ
ใจเด้อ
เอ
โดยโดยโดย
อสั่นน่ะเฮ้ยว่า เบิ่งเต็งได้สามีอยู่บ่บัดนี้ให้โตพอได้อันซื้อกินในระหว่างเดินทางเนาะ กันจับก่อนเด้อ
ไปมื้ออื่นบ่
มื้ออื่น
ไปวันนี้สิอยู่ฮอดเดือนพู้นติ
ถูกไปแซนมีได้กินนี่
เฮ้ยว่าไปเนี่ยไปซิ
แซนมีขีดเขียวได้กินนี่
ไป 10 ก็ว่าไปแสนบ่ว่าติอ้าว
มันเงินร้อนบ่กินนี่
โอ้ย แม่ยังนะเฮ้ย
อื้อ สาวไลมีฮอดเงินดอนพู้นบ่
เงินหลอนจังนี่ ว่าไปตัวตาลายจ้ะเฮ้ยนะ
เอาว่าเงินหลาย
บ่ตัวตาลายจ้ะเงินไป 10,000กะ
ไปขายคำมาช่วยไปขายคำบ่ไป
อ้าวให้มีคำนะ
ไปขายคำหันที่หน้าบ่
โอ้ยเต็งบ่มีคำให้ขายแล้ว
เอาเครื่องวางคิวผัก
โอ้เองก็บ่เอาหรอกขอบใจหลายตัวแต่งตัวตัวซะเอาเงินไว้ซื้อกินเด้อ
โดย
อ่า ขอบใจดีกว่านะ
ใจเด้อ
เออสั่นน่ะเฮ้ยบ่
ใจหลาย ร่ำไปด้วย
เออเนาะมีแต่ตัวแหน่เพิ่นซื้อหยังก็เอาโลดเครื่องสำอางตัวกะตัวมักแต่งหน้าแต่งตา แต่งหน้าบ่แต่งก็ย่ามันดอกผัวก็มีแพงเด้ ตัวที่ว่าเป็นผู้ชาย
เอาใกล้ใช่แล้วกะ
หั่นน่ะซั่นไหนใกล้เด้
ใกล้แล้วบ่
ใช่
ใกล้เลยหากบ่มีจักเทื่อ
มีเทื่อติ
เออ บ่ได้แต่ตัวเต็งกันแน่ตัวนั้น
มีแล้วว่าน่ะ
เต็งโลดว่าสิผูกแขนตัวมื้อใดบ่ได้ผูกเทื่อมีแต่ตัวกันเลย
เอาบ่ความเขียน
บ่ยาเลยเก่งยันขอนอ่อน
เขียนไปมื้ออื่นนะ
เออผูกแขนไปบ่อื่นบ่เออหาคือสั่นแท้
ได้อยู่ได้นะผมมีได้อยู่
ฮะ เอ
ได้อยู่
อมาซะสิผูกให้เด้อ
เอาไปปล่อยปล่อยไปปล่อยเด้อปล่อยน้อยเด้อ
ปล่อยหน่อยบ่ สิผูกให้เนาะเพราะว่าตัวสิไปบ่อื่นนี่เนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น
เอาเส้นมักใหญ่สิเราเป็นจังเฮ้ยนะ
เอากันได้บ่เอากันบ่
เอามันสั่งมัน
เห็นน้อย เห็นน้อยเด้อ
เส้นน้อยๆซำนี้บ่เฮ้ย ซำนี้บ่เฮ้ย
ให้ผู้นั้นนะ
สั่นแท้
เอาเฮ้ย
แบบแขนนั้นน้อยๆนี่
เอ็งบ่ได้มีเงินผูกให้โตได้อเฮ้ย
เงินได้นี่
ฮะ
เงินได้
เอออันนั้นบ่เอออาซะ
เอามายืนมาแขนน่ะสิ
อ่ะมายืนมาแขนนะ
เอาเด้อน้องเต้าเอ้ยเดินทางให้ปลอดภัยเด้
หาเด้อนางเด้อเนาะให้กูนี่ให้กูดีดีเข้าเก้าขวัญเด้อ
อเอาให้เศร้าให้หายให้ดีไวๆเด้อโอ้ย
โดย
ผายเจ้านี่สั่นแท้
อ่ะเอื้อยผูกแขนให้เนาะเดินทางไปหาหมอบ่อื่นก็
ได้อยู่ได้อยู่ เอายักได้ยักแน่เด้อยักแน่
ให้เศร้าไวๆเอา
ให้ดีให้เศร้าเด้อน้องมะนาวเด้อมันเด้อ
โดย
มันยืนมันยืนเด้อล่ะเด้อ
โดย ไม่อีก
โดย
<laughs> เก็บไว้อีกไว้ให้คนอื่นผูกให้อีกเนาะ
แม่น
แม่นความโตโอ้ย
ไปบื้นได้เนาะอาบน้ำแล้ว
อาบน้ำแต่งตัวงามเลยเนาะ
แต่งหน้าเองก็งามเนาะแต่งเป็นคิ้วก็เขียนบ่หะ
ใช่อย่าง
ฮะ
อยู่นะเป็นเท
แม่น
เอาชื่อ
เพิ่นเทบ่
ไผแท้ให้เจ้า
ขูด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 อะไรชื่อ
ไผเฮ็ดให้เจ้า
เมจิน่ะ
แม่เจน่าอันบ่อนเพิ่นไปพักผ่อนตอนเพิ่นไปหาหมอเด
โดยอ๋อ
มีเครื่องสำอางเอาบ่เครื่องสำอาง
้
บ่ข้อยก็มีอยู่
ยังไปชื่อช่วยเรา ชื่อมีเงินมันแพง
แพงโพดเต็งบ่มีเงินซื้อนำเพิ่นเฮ้ย
แพง กับละ 1,000 บาทก็มีอะทาผิว
อันนั้นแหละมันแพงโพดเต็งบ่มีเงินเต็ง
แล้วข้อยบ่เคยใช้ขนาดนั้น
อืม
มีเงินก็หาเอากะ
ดอก
เอ้าหาก็จักสิหาไส
10 20 พันนี่ยังว่าพอใช้ได้อยู่อันนี้เป็นพัน
บ้านเราก็ยังบ่มีงานเฮ็ด
ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเนี่ย
บาทเนาะ
โอ้ยถ่ายก็ได้แต่ถ่ายหั้นแหล้ว
โอ้ยถ่ายคลิปเอื้อยก็ยังบ่ทันได้เงินเดือนซ้ำ เอื้อยก็ถ่ายไปเรื่อยๆซื่อๆน้องเต้าเอ้ย
<laughs>
ยังบ่ทันได้
มีดอกในเครื่องเด้อ
โดยมื้ออื่นสิ
เอาแนวแม่นได้บัดมันเป็นดอกนะแนวแม่นได้มันเห่านะ
โดยโดยโดย
เออ
มันหยิบผ้าขอนงามได้นะ
โดย
ไปเฮ็ดนะโตนะ
เอาใหญ่บ่เครื่องน้อย
หึ
เอาเครื่องไปไดน้อย
น้อย อันใหญ่ก็มีอันน้อยก็มีคือกัน
ปนกันบ่
แม่นมีเบิด
ว่าแต่บัดว่าแต่ไทยก็เด้อแวว
ตัวสาวมาเฮ็ดหยังเฮ้ยดอกดาวเรืองน่ะ
โดยโดย
มาปลูก
มาปลูก
ปลูกอ้วนๆ
โอ
ช่วยขี้ดินล้งไปเบิดแล้วก็มาปลูก
ปลูกงามแล้วก็
เจ้าก็มักดอกไม้อยู่เนาะ
มาไว้
บัดหยิบทันบักเบงก็พอได้ซิบใส่เนาะ
โดย
แม่น
หาเพิ่นประกาศหยังเด้เฮ้ยบัดนี้
มันตายคือหลายมือแท้
ฮะ
มันบ่เน่าบ่ได้หลายมือแท้
จักแล้วเฮ้ย <laughs>
คือรถตู้ตึบลงงี้บ่
อืม จักจะว่าสาวกึมบ่จัก
แม่นจ้ะ
เนาะ
สิ
ครับตุสิทธิ์บ่เออ เพิ่นมาหาน้องมะนาวแล้วเพิ่นอยากถามว่าไป
เจกน้ำ
กับไผแบบใดแน่เนาะ
แม่น เฮ็ดได้สไลด์เรา
อยู่อเมริกามันเจกเพิ่นบอกเฮานี่เอาคำไล่ดินบล็อกบ่คือหยังลงไปแจกอยู่บัดเวลาเพิ่นสร้างสาวัดพัฒนาสิได้บุญหลาย
เจกน้ำ
เออ
เอาดินนี่ลงไปบริจาค
อาๆๆๆ
โดย
อ้าวบัดนี้บริจาควัดทั้งโตก็ยังบ่มีดินบล็อกบัดนี้แต่เฮ็ดห้องน้ำก็ยังบ่ทันได้อยู่
มื้ออื่นได้ดินบล็อกเพิ่นว่านะ
มื้ออื่นบ่
แม่นมาเฮ็ดห้องน้ำให้แล้ว
เออมื้ออื่นน่ะเพิ่นเอาดินบล็อกมาส่ง
แม่น
สิเฮ็ดห้องน้ำบัดนี้
ตุชิดบ่เอาดินบล็อกมาส่งบ่
ผู้ชิดไปแถวนี้บอกว่าส่งผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้เราไอ้นี่
อืม อืมอือ
โดย
ฝากไว้ให้เราเพราะเราจะได้หยังเพิ่นซื้อให้
แม่นบ่แม่
เราสิได้รถเว็บไทย
แม่นอยู่บ่เฮ้ยเจ้าว่าตัวเว้าปลอบใจตัวเองซื่อจัก
เราสิได้รถเว็บไทยเลย
นั่นน่ะเว้า
ผู้เขียนรถเด้อ
ปลอบใจตัวเองได้นี่นะ
เว้า
หาผู้เขียนรถเด้อ
เว้าไปเรื่อยๆบัดอยากเว้าก็น้องก็ได้โอ้
หาผู้เขียนรถเด้อ
เออผูกให้อยู่ดอกคอยมันไล่ก่อน
อืม
ให้มันไล่ก่อนเต็งสิผูกให้
เด้เขาขอให้ทันแหละนะ
เอออันนี้ยังบ่ทันได้เฮ้ยคำว่าได้เองสิผูกให้อยู่ดอกผูกแขนรถกะ
แม่น
เออหากแต่อย่าพาเว้าปลอบใจตัวเองกว่าอันเทื่อบ่ได้ดอกคนอ่อนหยังเฮ้ย
ได้นะ
อืม
โทรศัพท์กำลังผากมา
เออโทรศัพท์เพิ่นก็สิฝากมาให้บ่
บื้นได้โทรศัพท์ อยากได้หยังก็ได้เพิ่นว่า
เออ
เอาไปใหญ่ชื่อจะทัดให้ว่าผัก
บ่
ภาษามา
ผู้ใหญ่อันว่าซื้อโทรทัศน์ให้นี่บ่
ฮอดมื้ออื่น
เพิ่นเป็นคนอยู่ไสอะนะคนไทยหรือคนประเทศคนไทย
คนอยู่คนไทย แม่น
เออตัวได้คุยกับเพิ่นอยู่บ่เฮ้ย
โดยๆ
ได้คุยแล้วกับบ้านคำฝากมาสาขาบ้านคำ
โอ้ฝากมาทางนั้นเนาะ
แม่นบ่อนบ้านคำไปเฮ็ดงานทะเลเด้ไปเที่ยวทะเล
อ๋ออ๋อๆๆๆโอ้กันรู้แล้วซะนะ
อืม
ทางบ่อนอันเอื้อยวันคำเพิ่นไปเที่ยวทะเลไปดินเพิ่นตะกี้เห็นบ่
แม่น
อื
ไปหาเงินน่ะ
มอืมๆๆๆ
ได้สาวค่ำเอ้ยสาวไลเราก็ค่ำมืดลงแล้วเดะ
เออ เดี๋ยวกว่าคุยกับน้องก็จักหน่อยกะเนาะ
ย้านสั่งเด้เนาะย้านสั่งแล้วมากลางคืนผู้เดียวแล้วมา
เออมื้อนั้นข่อยมากลางคืนเนาะมื้อนั้นเนาะ
บ่
มื้อน่ะ
ว้า
โอ้ยขอยบ่ได้ย้านจังดิ
ที่นั่งม่วนๆไม่ใช่ย้านหยังเนาะ
เออ
เนาะ
ถ้าข้าพเจ้าบ่มีดอกผีเนาะ
เนาะแม่นความโต
ข้าพเจ้ามีผี
ย้านจังผีเนาะ
อือ
บ่ได้ย้านซื่อๆอยู่
เห็นแต่ผีได้ย้านเฮาเนาะเฮาไปรถเที่ยงคืน12โมงเฮายังไป
เออ
โดย
ไปกันดีว่าหน่อย
บ่ได้ย้านบ่
บ่ชื่ออยู่ เขามีปึ้มมามีปึ้มผาพี่เด้อ่านนั่นก็ชื่อเข้าปากเล่าเขาเราก็ใส่เฮา
<laughs> เออ
โดย
อืม
เอาเราเด้
ตัวน่ะจื้อได้ตัวน่ะเฮ้ยตัวเล่าจื้อได้เฮ้ยตัวน่ะ
เฮียต่อยเนี่ย
ตัวเฮียนต่อบ่น่ะเฮ้ย
อืม
ตัวเฮียนต่อนี่ตัวจะขึ้นปหยังบัดนี้
น้องน้องเพิ่นก็เป็นหนังสือเนาะ
บ่อ่านให้ฟังอยู่ตัวมาให้เต็งเบิ่งเองอ่านหนังสือบ่เป็นแน่
เอาเงินน่ะเก็บแม่ไปเด้อน้อง
สบายดีที่ฮักทุกคน นี่นะ
ฮะ
สบายดีที่รักทุกคน
อื
อืม
ม
ทุกคนทุกคนดีคนดี
โดย
เออ เอาได้หมักชิปเฉยบ่น่ะ
มีชิปเฉย
อ้าเก่งแท้
มีกระหุก
เออไผแต้มรูปเลยเฮ้ย
แบบนี้
ตัวบ่แต้มนะ
แม่
โอ้บ่ฮะโอ้งามนะเฮ้ยได้หมักชิปเฉยบ่น่ะ
มีชิปเฉย
อ้าแต่ไผซะรูปให้ รูปตัวบ่น่ะ
เต็มชื่อ
เอาจะว่าตัวแต้มรูปตัวบ่แม่นบ่
บ่แม่น
เออ <laughs> เก่งยี่ว่าตัวรูปแต้มรูปตัวนะ
แต่ฮู้แล้วนี่
เอาแต้มรูปเอื้อยอีก
ตัวสิแต้มบ่ แต้มอยู่ห่ะ
หน้าคืออยู่บ่นี่
คือบ่คือ
ฮะ
บ่คือ
หน้าคือเอื้อยอยู่บ่หั่น
คือบ่คือเนาะ
ในรูปคืองามแท้น่ะเอื้อยงามส่ำนี้เอื้อยก็โยดีใจอยู่
<laughs>
เนี่ยก็
อืมมีแต่ตัวบ่เฮ็ดนี่ตัวเฮ็ด
บ่งามตัวนี้น่ะ
งามอยู่เฮ้ย
นั่นยอมสีเด้ยอมสีบ่ฮู้
ใช้มีอยู่บ่จังซี่
พอสีแล้วบ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
เออเออๆอยาก
ซื้อมาให้เด้อ
เออเอาตัวสิไปไทยแล้วซื้อมาไผสิเขียนบัดนี้
เอาไว้ได้สิไปซื้อเอามาเขียนเอง
ตัวก็มาแต่ไทยพู้นแหล้วเฮ้ยว่าสิไปมื้ออื่นนี่ตัวสิเอาเวลาได้เขียนบัดคำบ่
มื้ออื่นได้ไป
มาก่อน เนาะเอาแบบมื้อตัวมาก่อนเนาะ อืมเดี๋ยวเองซื้อมาให้ อันนี้เองซื้อมาให้ว่าตัวว่าสิไปรักษาอยู่ไทยบัดบ่มีผู้เขียนนะเห็นบ่
งามบ่ตัวนี้
งามสุดยอด
อืม
เยี่ยมเยี่ยม <laughs> งามคือคนเขียนนี่แหล้วเห็นบ่ ตัวก็งามบ่ อันนี้ปึ้มยังซั่น
ยังอ่าน
ซื้อมาให้เช่านี่นะ
อ่านให้เบิ่งแหน่ตัวนี้นะ
ภาษาลาว
ภาษาลาว
แบบเรียน
อ่ะเงิงขึ้นให้เพิ่นอัน FC เบิ่งดูแม่นบ่น้องเพิ่น
เออแม่นบ่
เพิ่นว่าภาษาลาวเนาะแต่ว่าฟังแล้วน้องเพิ่นก็เป็นหนังสืออยู่ซั้นเนาะ
อา เออเก่งเด้นี่
อันตัวสีขาวน่ะเขียนว่าหยังซั้นน้อง
กานะ
แม่น
อา
แบบเรียน
แบบเรียนให้ FC เบิ่ง
เอ
อันน้องเพิ่นก็เป็นหนังสืออยู่เนาะอ่านก็คือว่าถูกต้องเบิดเนาะ
อ ถูกเบิดบ่
แบบว่าแต่กี้เจ้าเรียนอยู่ปใดเกาะเจ้าว่า
ป.3
ป.3 ขนาดป.3 เพิ่นก็ยังมีความจำหนังสือก็จำได้เนาะ
บัดนี้เรียนต่อได้บัดนี้ไปม.ได้บัดนี้
เออเพิ่นเรียนต่อบัดนี้สิไปมเป็นครูแล้ว
เป็นครูสอนแล้ว เป็นอาจารย์แล้ว
เพิ่นเรียนจบแล้วเพิ่นเป็นครูแล้วบัดนี้น่ะเนาะนาง
เป็นอาจารย์แล้วเนาะ
แม่นอาจารย์มาหน้าเพิ่นฮ้องเนาะ
อืม นาวแล้วก็โภชนานามสกุล
โดย โอ้มีนามสกุลโฆษณาอีก
โอ้นามสกุล
นาวนาวโภชนา
นาวโฆษณา
แม่น
โอ้นามสกุลเพิ่นได้นี่นะ
โดย
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดม่วนม่วนน้องหลาย
กะม่วนอยู่
อาจารย์เสียงเรียนตั้งชื่อให้
ม่วน เออได้ชื่องามแล้วบัดนี้เนาะ
แม่นไปโหวตโดยเพิ่นตั้งชื่อให้
คนก็งามชื่อก็ม่วนนามสกุลก็คัก
โภชนา
โดย
เบิดครบ
เอาวางไว้บัดนี้
ครบเซตเลยเจ้า
เออเก่ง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  คำว่าไปรักษารุ่นนี้ก็ขอให้ดีให้เศร้าเด้อนางเด้อบัดนี้เด้อ
กลับมาวันนี้ก็ขอให้หาย
กลับมาบัดนี้ก็
พยาธิโรคาเนาะ
กลับมาบัดนี้ก็คือสิบ่ได้ใช้โซ่อีกแล้วบัดนี้เนาะดีเศร้าแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
ฉันน่ะเฮ้ยว่า ป้าสั่งใดก็มีแต่เอื้อยไล่กับเอื้อยพินสิกลับก่อนเด้อซะเด้อ
สบายดี
อ้าวสำบายดีน้องละ
โดย สบายดี
เก็บไว้ดีผ้าผูกแขนนะเดี๋ยวผู้อื่นมาผูกให้อีก เออเฮ็ดสอมไว้สอมไว้ ไปไปกลับก่อนบัดนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อน
กลับก่อนเด้อเนาะ